ทุกคนคะ โมมาบาร์บีคิวบ้านเพื่อนพี่ยักษ์ค่ะ เดี๋ยวโมจะพามาดู ทุ่งหญ้านะคะ กว้างมากเลยค่ะ แล้วโมเจอบางอย่างที่โมเตรียมถุงมาเก็บค่ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคน เป็นทุ่งหญ้ากว้างมากเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดไปให้วัวนะคะ แต่ที่โมเห็นนะคะ นี่ค่ะทุกคน ดอกเล็กๆ สีขาวๆเนี่ยค่ะ มันคือดอกของ chamomile นะคะ chamomile นี่สังเกตง่ายนะคะ ใบของเขาจะฝอยๆ เหมือนผักชีแบบนี้นะคะ โมจะเก็บเอาดอกเขาไปตากแห้งไว้ทำชาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดอกคาโมมายล์จะมีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ อาทิเช่น คลายเครียด คลายกังวล ช่วยให้นอนหลับสบายนะคะ ช่วยให้เจริญอาหาร ลดอาการระคายเคืองทางเดินอาหาร ขับลม ลดอาการปวดเกร็งกล้ามท้อง ลดการปวดประจำเดือน แก้ภูมิแพ้ ต้านการอักเสบในช่องปาก คอ ผิวหนัง และช่วยสมานแผล ดอกของ chamomile นะคะ จะมีลักษณะเหมือนกันกับดอกเดซี่เลยล่ะค่ะทุกๆคน แต่ใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ ดอก chamomile ใบเขาจะฝอยๆ เหมือนผักชีลาวแบบนี้ค่ะ
What do you do?
Chamomile. I take chamomile.
Ah.
เนี่ย a lot เลย
Take all you want, baby, okay?
เฉอะแฉะนิดนึง สวยมากเลยอะ นี่นะคะทุกคน ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นดอกคาโมมายล์ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นทุ่งเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดอกเล็กๆแบบนี้ โมแอบเก็บอยู่ใต้ต้นไม้นิดนึง มันเปียกค่ะ ฝนลงเม็ดปล่อยๆ โอ้ทำไมไม่อยู่ข้างบ้านโมเนาะ มาเจออยู่ตรงข้างบ้านเพื่อนพี่ยักษ์นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บเอา <laughs> ฝนหยุดแล้วทุกคนโมออกมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ มันแฉะ กีบมันอมน้ำมากเลยต้องเอาไปผึ่งลม นี่ เต็มเลย นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะเชียวค่ะ chamomile นี่ค่ะ โมให้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนู้นเป็น สวน น่าจะเป็นแอปเปิลนะคะร่วงเต็มเลย สวนผลไม้ ตรงนู้นก็เป็นสวนผลไม้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็น ผลไม้ชนิดไหนเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ยิ่งเยอะค่ะ นี่ ตรงนี้มีดอกป๊อปปี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ มันตัดเอาก้านออก ฝนมันตกเลยเก็บได้ไม่เยอะค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวโมจะเอาไปผึ่งแดดนะคะ